ภาพน้ำที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ได้ดำเน่าเหมือนที่เจ้าพระยา แต่ว่าคุณภาพน้ำมันก็ไม่ค่อยดีครับ มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน เพราะว่าเห็นได้จากคนที่ใช้น้ำในการประกอบอาชีพอะครับ อย่างพวกเลี้ยงปลากระชังตามลำน้ำเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวบอกเรื่องคุณภาพน้ำได้เลย ซึ่งแต่ก่อนเขาเลี้ยงได้ ดีมากจนเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ปัจจุบันนี้เกือบสาบสูญแล้วครับ เหลืออยู่เพียง 5% ถ้าเราปล่อย ตามยถากรรมอย่างนี้ต่อไป ไอ้ความ อุดมสมบูรณ์ต่างๆ ความมั่งคั่งทางด้านอาหารต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะค่อยๆสูญสลายไป เราก็เลยบอกว่าเพราะนั้นมันน่าจะ ถึงเวลาที่จะต้อง ร่วมมือร่วมพลังร่วมใจกัน ที่จะทำ หาทางให้รักษาแม่น้ำสายนี้ให้ได้นะครับ เราก็มองถึงเรื่อง อนุสัญญาแรมซ่าก็คืออนุสัญญาที่พูดด้วย พูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ หรือ เรียกพื้นที่ชุ่มน้ำโลกก็ได้นะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้าง ความตระหนัก ของคนในวันนี้ให้เห็นคุณค่าของแม่น้ำบางปะกง เพื่อที่จะมาช่วยกันดูแลรักษา แล้วก็หวังว่าคนที่ได้รับชมวันนี้ก็ น่าที่จะ เห็นสิ่งดีๆ รวมถึงเห็นปัญหาที่มันจะมาทำลายสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ แล้วก็สุดท้ายก็จะได้มาร่วมมือกันครับ เราคงต้องการทุกความร่วมมือทุก สาขาวิชาชีพในการที่จะต้องมารักษาแม่น้ำบางปะกงสายนี้ ซึ่งเป็นแหล่งชีวิตของคนทั้งลุ่มน้ำบางปะกงเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย แต่เดิม เนี่ยต้องบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวอย่างแท้จริงส่วนประชาชนที่อยู่ชายฝั่งทะเลก็มีอาชีพประมงเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยต้องบอกว่า สูงสุดอย่างแท้จริงซึ่งอาจจะในโลกนะครับที่จะเทียบเท่าได้ แต่หลังจาก ทางภาครัฐเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาโรงงานอุตสาหกรรมเริ่มจากโรงฟอกย้อมเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรต่างๆเข้ามาก่อนมาเท่านั้นเอง ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ก็ค่อยๆหายสัตว์บางชนิดก็อาจจะหายสาบสูญไปจากพื้นที่เลยด้วยซ้ำไป
ในอดีตของแปดริ้วเนี่ย ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมมาเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนี่ย มันมีความสมบูรณ์อย่างไรบ้างนะครับ ผมว่าตั้งแต่ ผมมาอยู่แปดริ้วเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าในอดีตความอุดมสมบูรณ์ของอาหารเนี่ยเยอะมากเลย เรา มีข้าวหอมมะลิพันธุ์หอมมะลิที่เป็นแห่งแรกของประเทศก็อยู่ที่นี่ นะครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำต่างๆเหล่านี้หมากต่างๆก็อยู่ในแปดริ้วมาโดยตลอด ผักปลาอาหารก็สมบูรณ์นะในอดีตเป็นอย่างนี้ครับเป็นเมืองที่เป็นเมืองเหมือนบ้านสวนเรียกว่าบ้านสวนก็ได้นะครับ
ในส่วนของน้ำเมื่อสมัยอดีต แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดสมุทรปราการ และเราเป็นเมืองปากอ่าว ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยกุ้งหอยปูปลาที่เราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนได้ มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์น้ำสัตว์น้ำของเราด้วยนะคะ และทีนี้ในส่วนของน้ำเจ้าพระยาเสร็จก็มาในคลองเมื่ออดีตในคลองหลายๆคลองคลองสำโรงคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตก็ดีเป็นแหล่งแม่น้ำที่พวกเราต้องใช้สอยอุปโภคบริโภคแล้วก็สัญจรไปมา เมื่ออดีตเราสัญจรทางน้ำนะคะ ทางเรือใช้เรือเป็นสัญจรแล้ว เมื่อผู้เฒ่าผู้แก่เวลาเราบอกเราเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กลงเล่นน้ำในคลองเนี่ยถ้าเราจะแกงอะไรสักอย่างหนึ่งแกงส้มกุ้งก็ตั้งหม้อไว้รับตำน้ำพริกรอ แล้วคนที่ลงไปหากุ้งในแม่น้ำในลำคลองก็เอามาทำปรุงอาหารได้เลยนะคะ เวลาน้ำขึ้นน่ะให้รีบตัก คนแก่จะบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่พอจริงๆแล้วน่ะเราก็รีบตักนะเพราะว่าเราตักใส่ตุ่มไว้เพื่อเอามาแกว่งกับสารส้ม อดีตแกว่งกับสารส้มเพื่อให้มันเป็นน้ำที่สะอาด อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ใช้ไม่ได้แล้วได้สัญจรอย่างเดียว เพื่อการเกษตรน้ำเนี่ยใช้กับ เรื่องของการเกษตรก็คือเรื่องของทำนา
สมัย ดิฉันยังเป็นเด็กๆเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะน้ำเนี่ยจะดีมากอะไรอากาศก็ดี สิ่งแวดล้อมต่างๆก็ดีแม้กระทั่งป่าชายเลนก็อุดมสมบูรณ์มาก ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในแม่น้ำลำคลองเนี่ยจะปลาชุกชุมมากสัตว์บางชนิดเราจะไม่ทานกันเลยอย่างเช่นปูแสมปูกระตอยซึ่งมันเยอะมากซะจน มันกลายเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นสิ่งที่จรรโลงจิตใจให้เรามานั่งดูมานั่งชมเวลาน้ำขึ้นพวกนี้ก็จะลอยมาตามน้ำตามแม่น้ำลำคลองซึ่งบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยจะตั้งอยู่ริมคลองริมแม่น้ำ นะคะ
วิถีชีวิตของตำบลคลองเปรง โดยในอดีตเนี่ยตำบลคลองเปรงซึ่ง มีคลองขวางเปรงเป็น น้ำสายหลักของพื้นที่ เมื่อก่อนนี้สามารถหาปลาจับปลาได้การทำการเกษตรต่างๆเนี่ยไม่เคยมีปัญหา เยาวชนหรือตลอดจนประชาชนในพื้นที่ของตำบลคลองเปงทั้ง 12 หมู่บ้านเนี่ยสามารถบริหารจัดการเรื่องน้ำทั้งทำการเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง หรือแม้แต่ทำการเกษตรกรรมด้านอื่นๆไม่เคยมีปัญหานะคะวิถีชีวิตโดยการดำเนินการในทาง เกษตรกรรมเนี่ย เป็นอยู่ ด้วยดีตลอดมานะคะ
<laughs>